สวัสดีครับ วันนี้ก็เราก็จะมาทำ Water Level Tank Closed Loop Control กันนะครับ โดยเราจะดัดแปลงมาจากตัวโปรแกรมของ Water Level Open Water Level Tank Open Loop Control นะครับ ก็ Closed Loop Control นะครับ เป็นการควบคุมระดับน้ำในแท้งนะครับ แบบ Automatic Control นะครับ โดยการใช้ระดับน้ำ Output คือ พี วี นะครับ ผ่านเครื่องมือวัด ผ่านการเปรียบเทียบค่า เอส วี นะครับ เพื่อเกิดค่า Error นะครับ และผ่านการคำนวณทางคณิตศาสตร์ พี ไอ ดี และนำไปควบคุมวาล์วน้ำเข้านะครับ ก็เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ โดยไปที่หน้านี้นะครับ Front Panel นะครับ เราจะลบเปอร์เซ็นต์วาล์วออกนะครับ เราจะโยกทางนี้ไปด้านขวานะครับ ส่วน flow in นะครับ เราจะมาไว้ข้างบน ทีนี้นะครับ เราไปที่ numeric นะครับ เลือกนี่นะครับ ออกมานะครับ ทำการขยายนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย นะครับ แล้วเราจะตั้งชื่อว่า เอส วี นะครับ ทีนี้กลับไปที่หน้า บล็อกไดอะแกรมนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลากมานะครับ ทำการลบเส้นนี้ออกนะครับ แล้วก็จะย่อขนาดลงนะครับ เราก็จะขยายหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะมากำหนดตัวนี้นะครับ เป็นค่า พี วี นะครับ ส่วนนะครับ ทีนี้เราไปเลือก numeric นะครับ เลือก subtract ออกมานะครับ เราก็ทำการเอาค่า เอส วี เข้าไปนะครับ ส่วน นี่ครับ อีกด้านหนึ่งเราจะใส่ค่า พี วี นะครับ ค่าที่ออกมานะครับจะเป็นค่า error นะครับ ทีนี้เราจะมาทำการกระบวนการ P นะครับ คือคำนวณนะครับ P โดยเราไปที่ numeric นะครับ เลือกคูณออกมา ต่อกับค่าที่ออกมาจากนี่นะครับ error นะครับ ส่วนด้านล่างคลิกขวาไปที่ Create Control นะครับ ย่อขนาดนะครับ ตัวนี้ครับเราจะใส่เป็นค่า เค พี นะครับ ตัวนี้เราจะกำหนดเป็น P นะครับ ทีนี้จะมีการหาค่า I นะครับ เราจะใช้คำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ คือ integrate นะครับ ก็คลิกขวานะครับ ไปที่นี่ครับ เลือก Integrate and Diff นะครับ แล้วเลือกนี่นะครับ Time Domain Math นะครับ แล้วเลือกที่ Integral นะครับ ด้าน Signal นะครับ ก่อนที่จะเข้ามานะครับ เราต้องคูณก่อนนะครับ โดยใช้นี่ครับ Multiply นะครับ เราจะใช้ค่านี่ครับ มาคูณ ส่วนด้านล่างนะครับ เราจะ create control ย่อขนาดนะครับ และใส่ชื่อเป็น เค ไอ นะครับ ตัวนี้คือ I นะครับ ไปที่ add นะครับ บวก ลองครับ P กับค่า P ออกมานะครับ เราจะเป็น เอ็ม วี พี นะครับ ส่วนออกมาจาก I นะครับ เราจะให้เป็น เอ็ม วี ไอ นะครับ นะครับ จะเห็นว่าสองเส้นต่างกันนะครับ เราไปที่กดที่เครื่องหมายนี้ครับ ดูนะครับ เส้นนี้ครับ จะเป็น result ครับ dynamic data นะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ จะเป็น double หกสิบสี่ บิตนะครับ ซึ่งสองเส้นนี้ครับ มันจะมีความแตกต่างกันนะครับ ไม่สามารถมาทำทางคณิตศาสตร์ได้ เราต้องทำเราต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เราจะลบออกก่อนนะครับ แล้วเราไปนี่ครับ numeric นะครับ แล้วเลือก conversion ออกมาครับ to double precision float นะครับ ออกมา เราจะทำการแปลงครับ ออกมาครับ นี่ครับ จะเห็นว่าสองเส้นเหมือนกันแล้วนะครับ เราจะย่อขนาดนี้นะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะไปเลือก ผมจะใช้พิมพ์ค้นหาอุปกรณ์เอานะครับ จะเขียนว่า นี่นะครับ and College นะครับ ออกมานะครับ กลางเราจะใส่กับนี่นะครับ ส่วนข้างบนนะครับ upper limit นะครับ เราจะใส่ เราจะเลือกเป็น create constant นะครับกำหนดเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ เราจะให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วออกนะครับ เราจะไปใส่ที่นี่นะครับ volume in นะครับ เส้นที่ออกมานี้เราจะให้เป็น เอ็ม วี นะครับ ทีนี้เรากลับไปที่หน้าไอ้ front panel นะครับ เราจัดมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ไปที่ Numeric นะครับ เลือก Progress Bar ออกมานะครับ ทำการขยายนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น พี วี นะครับ ทำการ Copy ออกมานะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งเป็น เอ็ม วี นะครับ กลับไปที่หน้า Block Diagram นะครับ พี วี นะครับ เราจะมาใช้วัดค่าตรงนี้นะครับ พี วี ทำการย่อขนาดนะครับ ส่วน เอ็ม วี นะครับ เราก็จะมาใช้วัดค่า เอ็ม วี นะครับ กลับไปที่หน้า Front Panel นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะใช้เอ่อนี่นะครับ กราฟนะครับ Waveform มาใช้ด้วยนะครับ ทำการขยายนะครับ แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ทีนี้เราก็จะไปกลับไปที่หน้า Block Diagram นะครับ นะครับ เราก็ลาก Waveform มา ทีนี้เราก็จะไปหาตัวพิมพ์มานะครับ พิมพ์มาจากนี้ นี่ครับ ซิก Mega Signal ออกมานะครับ ทำการขยายนะครับ โดยเนี่ยครับ เราจะมาต่อกับ Waveform นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ นะครับ Input Signal ข้างบนนะครับ เราจะไปต่อกับค่า เอส วี นะครับ ขออนุญาตจัดแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนช่องกลางนะครับ เราจะต่อกับค่า เอ็ม วี นะครับ และส่วนช่องข้างล่างนะครับ เรามาต่อที่นี่นะครับ ทีนี้ครับ กลับไปที่หน้า Front Panel เหมือนเดิมนะครับ เรามาขยายตัวนี้ออกมานะครับ เส้นนี้นะครับ พอร์ตศูนย์นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ Color นี่นะครับ ส่วนพอร์ตหนึ่งนะครับ ผมจะให้เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนพอร์ตสองนะครับ ผมจะให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ พี วี นะครับ ผมจะให้เป็นสีแดงนะครับ property นะครับ ไปที่ property นี่นะครับ fill นะครับ แล้วเลือกเป็นสีแดงนะครับ โอเค เอ็ม วี นะครับ ผมจะให้เป็นสีเขียวนะครับ property นะครับ fill นะครับ แล้วก็สีเขียวนี้นะครับ โอเค นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทดลองกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ให้เป็น Supply ปั๊มนะครับ นะครับ โดย Supply ปั๊มนะครับ ผมลองเข้าประมาณนี้นะครับ เอส วี นี่นะครับ Delay time ผมให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เค พี สี่ นะครับ ศูนย์จุดสอง ครับ เค ไอ ศูนย์จุดสอง ห้าสิบ ตัวนี้ ห้าสิบ นะครับ V out ประมาณนี้ดูนะครับ แล้วลองกด รันดูนะครับ เนี่ยตอนนี้น้ำก็กำลังเติมนะครับ ระดับน้ำเติมเข้าเรื่อยๆนะครับ ก็ ระบบก็กำลังประมวลผลครับ นี่ก็ ค่าต่างๆนะครับ อยู่ที่การอยู่ที่เราปรับนะครับ ว่า เค พี เราจะให้เท่าไหร่ เค ไอ เราให้เท่าไหร่ V out เท่าไหร่ เอส วี เราเท่าไหร่นะครับ ระดับน้ำเข้าปั๊มนะครับ เท่าไหร่ ค่าก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามที่เราปรับค่านะครับ ก็ นี่นะครับคือ Water Level Tank Closed Loop Control นะครับ ระบบก็จะทำงานแบบอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราปรับ V out กับ เอส วี แล้วก็ค่า เค พี เค ไอ ต่างๆ ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ